วัตถุมงคลวันนี้ที่จริงอ่ะเราจะออกวันไหว้ครูคือให้ทุกคนเช่าในวันไหว้ครูเลย
อืม
แต่ด้วยหนึ่งโควิด สองไม่ใช่ว่าโคไม่ใช่ว่ากลัวพวกมึงไม่ซื้อนะที่กูบอกที่กูพูดถึงเนี่ยไม่ใช่ว่ากูจะพูดว่าเอ้ยกลัวไม่ซื้อเหรอถึงออกไม่ใช่ไม่ใช่นะมึงไม่ซื้อได้กูดีใจมากเลย เออคือกูคิดกลับกับพวกมึงนะแต่ว่าขีดเหตุที่มาพูดเนี่ย
อืม
เดี๋ยวพอวันไหว้ครูเนี่ย เราจะให้เช่าวัตถุมงคลนะเนี่ยทีแรกตั้งใจว่าจะให้เช่าในวันไหว้ครู แต่พอให้เช่าในวันไหว้ครูไปเนี่ยปัญหามาแน่ คือมันหมด
ไม่พอ
อืม
แล้วมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าสมาชิกที่อยู่ต่างจังหวัด
ไม่ได้
แล้วก็คนที่ดูรายการปัจจสยามเนี่ยมันจะไม่ได้ แล้วมันก็จะมาด่าแน่นอนเพราะว่าทุกคนพูดเลยพอตอนที่เห็นแรกๆเนี่ย ทุกคนพูดเลยอาจารย์อยากได้นู่นอยากได้อาจารย์อยากได้ผมอยากได้ทุกคนอยากได้หมดอ่ะ
อืม
ไม่มีใครไม่อยากได้สักคนกูเห็นตอนโพสต์ลงไปอ่ะ
อืม
ก็เลยมานั่งคิดเออว่ะมันไม่ได้นะถ้าเกิดว่าจะให้เช่าแต่ในวันไหว้ครูอ่ะ
อืม
ทีแรกเราก็คิดว่าเออถ้าใครมาก็ได้เช่าแล้วกันอะไรเงี้ยถ้าใครไม่มาก็ไม่ต้องเช่าแต่เราก็มานั่งคิด
อืมอืม
ตอนที่มันโควิดนี่ไงคำว่าโควิดเราคือคนจะมาก็ยาก
ค่ะ
ใช่
บางทีมาจากต่างจังหวัดบางจังหวัดโดนกักตัวอีก
ใช่
ใช่
อ่าแล้วก็การเดินทางก็ยาก
ใช่
อ่าเพราะปัจจุบันนี้โควิดขนาดหยุดยาวไม่กี่วันนี่วิภาวดีติดหกชั่วโมง
ถูก
อืม
ใช่ไหมมันมันก็ยากเข้าไปอีกแล้วก็หลายๆคนก็ไม่สะดวกมาด้วยเพราะติดงานด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราก็เออถ้างั้นเนี่ยเราจะมาแบ่งให้เช่าในรายการวันนี้สัก สองร้อยองค์
อืม
อ่าและที่เหลือเนี่ยเราจะไปให้เช่าในวันไหว้ครู
ค่ะ
อ่าเราจะไปให้เช่าในวันไหว้ครูแต่ให้เช่าในวันไหว้ครูก็อีกสามร้อยองค์
อืม
เพราะเราตั้งใจจะให้เช่าทั้งหมดแค่ห้าร้อยองค์เท่านั้น
อืม
อ่าในวัตถุมงคลประจำวันนี้ก็คือเป็นรูปรูปหล่อรุ่นแรกเลย รูปหล่อรุ่นแรก ของอาจารย์แขกอ่าในรูปแบบในการแต่งกายของครูพม่าที่เรียกว่าสยา
สยาม
ข้างหน้าเนี่ยเป็นภาษาพม่าอ่านว่าสยาอุสุปตะ อ่าสยาอุสุปตะ
สยาอุสุปตะ
อ่าใช่ผู้มีปัญญาอันเลิศ อ่า อ่าผู้มีปัญญาอันเลิศก็คือสยาอุสุปตะ
ผู้มี
แล้วก็ข้างหลังเนี่ยมีเลข กำกับทุกองค์เพราะว่าพระเรารันเลขแล้วก็ต่อโค้ดอ่าเป็นรูปสวัสดิกะ สวัสดิกะเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของสยาในสายของปัทมังสิทธิ อ่าเราก็เลยเอาสัญลักษณ์ของเจ้าสยาเนี่ยใส่ลงไปที่โค้ด อ่าให้เป็นที่โค้ดแล้วก็ใส่ในเนี่ยเป็นรูปที่เรา เอาว่าเหมือนอ่ะหลายๆคนบอกเหมือนอาจารย์แขกมากเลย อ่าเห็นปุ๊บเอกลักษณ์อาจารย์แขกเลยเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อโลหะ อ่านวะโลหะมหาชนวนเนื้อเดียวกับขุนช้างดีกว่าขุนช้างอีกนะเพราะว่าเนื้อ เอาง่ายๆนะตรรกะง่ายๆตรรกะง่ายๆไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ อาจารย์แขกสร้างรูปหล่อตัวเองรุ่นแรก ถ้ามันไม่สุดกูก็คงไม่ทำอ่ะ
อืม
เอามึงคิดง่ายๆแค่นี้พอ เพราะว่าวัตถุมงคลอย่างอื่นมันไม่ใช่รูปกูนะแต่ถ้าเกิดอยากกูทำรูปกูขึ้นมารุ่นแรก แล้วมันไม่สุดเนี่ย กูคงไม่ทำขึ้นมา
อืม
นะทุกกรณี ขนาดว่ามันเป็นรูปหล่อเนี่ยเอาว่ามันเป็นแค่เนื้อโลหะที่จริงก็พอแล้วนะแต่ด้วยที่ว่าชนวนมวลสารกูเนี่ย กูมีทั้งที่เป็นโลหะแล้วก็ทั้งเป็นผงแล้วก็ทั้งเป็นแร่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกูก็เลยเอ้าอย่าให้เสีย คืออย่าให้เสียของชื่อว่ารูปหล่อกูรุ่นแรกแล้วกัน เอาให้เต็มที่ข้างในเนี่ย ข้างในเนี่ยเป็นกวงนะ ใส่แร่หลวงปู่ทวดสองสี่เก้าเจ็ดทุกองค์
อืม
ข้างในมีแร่หลวงปู่ทวดสองสี่เก้าเจ็ดทุกองค์
ค่ะ
อ่าแล้วก็มีปลอดสิทธิก็คือปตาสิทธิของพม่าทุกองค์
ค่ะ
อยู่ในองค์พระเนี่ยทุกองค์เลย เฉพาะแร่เก้าเจ็ดกับปตาสิทธิเนี่ย นับเป็นมูลค่าตังนะ เป็นหมื่นแน่ อ่าก็คือเฉพาะไอ้สองอย่างที่ฝังเนี่ยเป็นหมื่นแน่ ส่วนที่ก้นเนี่ย ส่วนที่ก้นเนี่ยก็จะมี มีถ้าเราจะเห็นเนี่ยก็จะมีแร่ แร่ก็คือเป็นแร่สะเก็ดดาว อ่าที่อาจารย์แขกสะสมเนี่ยเจ็ดร้อยกว่าอย่าง ทั่วโลกไม่ใช่แค่แต่ประเทศไทยนะ
ที่ที่จะมีอยู่ใน
ไม่ว่าจะเป็นที่เม็กซิโก แคนาดา อ่าญี่ปุ่น เกาหลีอะไรคือหล่นที่ไหนอาจารย์แขกรวบรวมมาทั่วโลก ที่เป็นสะเก็ดดาวทุกชนิดที่หาได้เลย
ที่ ที่เมื่อก่อนเราเคยออกรายการที่อยู่ในโอ่งนะอาจารย์
อย่างน้อย อันนี้คือยิ่งกว่านั้นอีกคือเก็บที่สุดทั้งหมดของมันมาเลยอ่าเอามาใส่ เจ็ดร้อยกว่าชนิดอ่ะ แล้วก็แร่เหล็กไหลทุกชนิดเลยที่มีก็คือใส่เข้าไป ผงเนี่ย ก็คือผงพระกุแตกหักสกุลลำพูน อ่าแล้วก็ผงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณผงองค์พระ ผงทุกชนิดที่อาจารย์แขกเขียนมาตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย ก็เอามาใส่ อ่าและที่สำคัญก็คือ ที่ทีเด็ดเลยนะ ผงที่ทีเด็ดสำหรับเราเลยที่เราคิดคิดว่า หาคนทำจริงได้ยาก ก็คือผง อ่าธรรมเจติยสิทธิก็คือผงยาธรรมเจดีย์
อืม
อ่าอันเนี้ยหาทำได้ยาก ปัจจุบันนี้คนไทยเนี่ย ยังไม่เคยในรอบร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เคยมีใครทำได้ ไอ้ผงตัวเนี้ย รวมถึงอาจารย์แขกก็ทำไม่ได้นะ แต่ผงตัวเนี้ยเป็นผงดั้งเดิมของเก่าในเจดีย์แล้วเราใส่เข้าไป
อันนี้ผมเก่าอาจารย์ผม
เป็นผงเก่าเอ่อพศหกร้อยเจ็ดสิบ
ฮะ
อืม
สร้างเมื่อพศหกร้อยเจ็ดสิบ ผงตัวเนี้ย
หกร้อยเจ็ดสิบพศ
ใช่พศหกร้อยเจ็ดสิบเป็นพันปีอ่ะ
โอ้โห สองพัน สองพันสองเกือบเกือบสองพันปี
อืม ใช่
หกร้อยเจ็ดสิบ
ผงตัวเนี้ยที่อยู่ในเจดีย์แล้วแตกออกมา เป็นผง
นี่อยู่เจดีย์พม่าป่ะอาจารย์
อะไรนะอยู่ในพม่า เป็นผงเปื่อยยุ่ยเลย ก็คือมันกินตัวด้วยกาลเวลาแหละ
อืม
ผงตัวเนี้ยมีคุณวิเศษก็คือเขาบอกว่า เอ่อถ้าใครมีไว้เนี่ยสามารถเรียก เรียกคุณน่ะ ตั้งแต่ชั้นข้างบนสุด
อืม
ก็คือชั้นอรหันตาเลยก็คือพระโพธิสัตว์ขั้นอรหันต์นะ
ค่ะ
อ่าจนถึงพุทธะก็คือพุทธเจ้าเนี่ย อัญเชิญคุณแห่งพวกนี้ลงมาปกป้องปกป้องพิทักษ์รักษาได้
ตัวเราเอง
อ่าแล้วกูก็เห็นว่า ก็อย่างที่กูบอกมึงอ่ะกูทำรูปหล่อกูรุ่นแรกถูกตัดสุด กูก็เท หมดหน้าตักใส่เลยก็คือใส่ลงไปแล้วก็ ผงจินตามยสิทธิ
จินตา
อันนี้คือผงวิชาจินตามยสิทธิเนี่ยเป็นวิชาเริ่มต้นของวิชามนจินดามณี อ่าที่เรารู้จักในเมืองไทยเนี่ยก็คือ ผงจินดามณี
ผมจินดามณี
อ่าผงยาวาสนาจินดามณีเนี่ยแต่ ดั้งเดิมเนี่ยก็คือเป็นผงจินตามยสิทธิของพม่า
จินตามยสิทธิ
เพราะว่าผงจินตามวิชาจินตามยสิทธิพม่าเนี่ยมีบันทึกตั้งแต่พศหนึ่งพันเจ็ดร้อย นะก็คือเป็นแผ่นลานเงินขึ้นมาเป็นแผ่นลานเงินตั้งแต่หนึ่งพันเจ็ดร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีอายุเก่าแก่กว่าผงจินดามณีประเทศไทยเยอะแน่นอน
หนึ่งพันเจ็ดร้อย อืม
และต้นตำราเดิมของผงวิชาจินดามณีของประเทศไทยเนี่ยบันทึกเป็นภาษามอญ
ไปพม่าภาษา
ของสามอน
อ่าก็คือเป็นภาษาทางมอญมาภาษามอญเลยอ่ะ
มอญเลย อืม อืมอืม
ค่ะ
อ่ามอญตัวแรกเลยก็คือเราจะเห็นว่าวิชาเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเราได้รับสืบทอดมาจากทางสายมอญรามัญนิกาย
รามัญไก่
ที่มีการเทครัวมาในยุคของพระนเรศวรมหาราช
อืม
วิชาแถบลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นสายรามัญนิกายคือสายมอญ อ่าจะจะเป็นวิชาสายมอญเป็นหลักเพราะมอญนี่เขาเขาจะถือเยอะมาก อ่าเขาจะถ้าปกติเราจะถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อใช่ไหมแต่มอญเนี่ยเขาจะถือมากกว่านั้นเยอะมากแล้วก็เขาค่อนข้างเคร่ง ในเรื่องของพุทธศาสนาอะไรแบบนี้ อ่าแล้วก็แม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยเราเรียนเรื่องอ่ากรรมฐาน อ่าเรียนกรรมฐานเรียนอะไรพวกเนี้ยแต่เราก็ หยุด สิ่งหนึ่งในวิชาสายมอญไปปัจจุบันไม่มีใครพูดถึง เพราะว่าเรารู้จักแต่กรรมฐานแต่สายมอญนี่เขาจะละเอียดอ่อนมากในเรื่องนี้ อ่าผงตัวเนี้ย มันมีคุณพิเศษก็คือกลับดวงเพราะว่าตอนเราไหว้ครูเมืองทองธานีเนี่ย เราเคยทำออกมาให้ลูกศิษย์กิน
อืมใช่ใช่
และชีวิตพลิกไปในทางที่ดีมากทุกคน เราก็ใส่ลงไป ก็บอกแล้วว่าอะไรที่มันเด็ดกูใส่หมดอ่ะไม่ว่าจะเป็นผงหลวงพ่อทวดเก้าเจ็ด
ใช่ ค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมที่เป็นผงทั้งหลายเนี่ย เคยไปส่องดูจะเห็นระยิบระยับเลยแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย เรามุ่งเน้นในรูปหล่อรูปนี้ในเรื่องของวิชาพม่าไปตรงที่ว่า เมื่อไหร่เดือดร้อนเนี่ยขอช่วยอินพรหมยมยักษ์คนทันนาคาอสูรอสุรกาย พูดผีปีศาจก็ต้องช่วย เพราะว่าในคัมภีร์มหาธรรมเจติยสิทธิร้อยแปดประการเนี่ย มันว่าเรื่องตั้งแต่เดรัจฉานจนถึงพระพุทธเจ้า การที่เราขอช่วยคือมันเป็นไปได้หมดว่าเราจะต้องเจอกับอะไรสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยมันก็จะช่วยเราได้ เราก็เลยเน้นไปทางเรื่องนั้น ส่วนในวัตถุมงคลรุ่นนี้นี่ กูก็ว่ากูก็เต็มที่นะ มียังไงกูก็คงไม่ให้เอาชื่อกูมาขายกับวัตถุมงคลรุ่นนี้
อืม อืม
อ่า
มีเส้นผมด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใส่เส้นเกศาด้วย จะเรียกเกศาไม่ได้นะเกศามันสูงไปเส้นผมละกัน
โอ้ อ่า มีเส้นผมมันนะ
อ่าแต่ถ้าในวิชาพม่าเขาเรียกเส้นพระเจ้าแต่นั้นก็ใช้กับพระนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
อืม
อ่าเขาใช้กับพระแต่เส้นผมที่ใส่ลงไปเนี่ย
ใช่ครับ
คือกูเอาเลือกแต่ที่เป็นผมผีผูกเท่านั้นนะ
งอก
เป็นยังไงอาจารย์ผมพีผู
อ๋อ
ไม่เคยเห็นนะ
ไม่เคย
เดี๋ยววันหลังก็ให้ดู ทุกวันพระเนี่ยบนหัวเราเนี่ยมันจะมีอยู่ก้อนหนึ่งทุกวันพระเลย
ขึ้นมาทุกวันพระอย่างเงี้ย
ทุกวันพระ มีอยู่ก้อนหนึ่งทุกวันพระ
อืม
แล้วเราก็เราก็จะว่าคาถาแล้วก็ดึงมันออกมาทุกวันพระ
อืม
แล้วเราก็จะเก็บมันไว้ตลอด
อาจารย์แล้วผมผีผูมันมีพุทธคุณเกี่ยวกับเรื่องอะไรอาจารย์
ไอ้ที่อยู่บนหัวเนี่ยมันเกิดมาจากคาถา หัวใจผีขโมดว่าในเรื่องบังคับผู้ผีปีศาจ
อื
อ่า
ม
คุณจะเห็นว่ากูไปไหนเนี่ยผีไหนว่าดูไม่เคยยุ่งกับ
อ่าใช่
อ่า
กูหรอก
ใช่ใช่ใช่
ใช่มันหนีหมด
อ่า หนีหมดอ่ะก็คือมันเป็นหัวใจผีขโมดว่าในเรื่องพูดผีปีศาจแล้วก็ว่าในเรื่องเมตตามหานิยมมัดทั้งหลาย
อืม อืม
อะไรแบบนี้พอว่าว่าคาถาตัวเนี้ยกูจะใช้ทุกวันเวลาอาบน้ำ
อืม
อ่าเป็นการปะสะตัวก็คือปลุกอยู่ตลอดเวลา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยมัดทุกวันพระเหมือนกันวันโกนเนี่ยเอาละ
อืม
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 อืมวันโกนเนี่ยเอาละยิ่งถ้าวันพระใหญ่นี่บางทีทั้งหัวกำกำอย่างนี้เลย
อืมอืม
อืมนั่นแหละแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้เก็บเอาไว้ถ้าเป็นอันเล็กๆก็คือจะเก็บแต่ถ้าเป็นอันใหญ่ก็จะให้คายออกไป
ค่ะ
อ่าอะไรแบบนี้แล้วก็ใส่ลงไป คือเชื่อว่าเอาไว้กันพูดผีปีศาจได้
อืม
อืม
อืมเอาไว้กันพูดผีปีศาจได้ นั่นแหละก็ใส่ลงไปในทุกองค์เนี่ยมีหมดเลย อ่าพูดถึงบอกว่า เอ่อ ทำแล้วนะมันก็เอาวิจารณญาณดูว่า จันแขกสร้างวัตถุมงคลเนี่ย ที่สุดมาทั้งนั้น
อืม
อ่าแล้วถ้าทำรูปตัวเองเนี่ยจะสุดสุดติ่งกระดิ่งแมวอะไรขนาดไหนก็ต้องไป พิจารณาดูว่าจะยังไง ก็คืออย่างที่บอกว่าในเทปเนี่ย มีให้เช่าสองร้อยองค์
ค่ะ
สำหรับคนที่น่าจะไม่ได้มาในงานไหว้ครู
อืม
อ่าก็คือมีสองร้อยองค์แต่ ในงานไหว้ครูเนี่ยมีสามร้อยองค์ก็คือรวมกันให้ได้ห้าร้อยองค์
อืม
ใช่ไหมแต่เดี๋ยวก่อนนะ คือปัญหาก่อนอ่านรายการเนี่ยพอกูนั่งคิดแบบเนี้ยกูก็คิดว่า ขนาดล็อกเก็ตอ่ะมึงยังกระจุยกันเลย
อ่าถูกใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมมึงยังกระจุยเลยเพราะฉะนั้นถ้า มันก็มีโอกาสสูงที่มันจะหมดก่อนงานไหว้
ถูก
ใช
ครู
ต้อง
่
เออกูบอกเลยนะเพราะฉะนั้น
นั่นแหละปัญหา
ถูก
เนี่ย คือกูก็ไม่มั่นใจเพจกูนี่แหละกูบอกตรงเลยนี่กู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 พูดไว้ก่อนมึงจะได้มาด่ากูถ้ามีอะไรเกิดขึ้นมึงต้องด่าเพจนะ
อืม
เออถ้ามันหมดแสดงว่าเพจขายมึงไปหมดแล้วก่อนงานไหว้ครู
ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า
เช่าไปก่อนดีที่สุดไปรอในงานเผื่อพลาด
อ่ากูไม่รู้แล้วแต่พวกมึงกูกำลังจะบอกว่าถ้ามึงไปเจอในงานแล้วมึงไม่ได้เช่าเนี่ยมึงต้องไปว่าเพจนะ
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะได้เนี่ยเพื่อความชัวร์เนี่ยมึงเอาไว้ก่อน
ว่าเพจไหนก็ไม่รู้เลยเพราะหลายเพจเกิน
อ่าเอาไว้ก่อนละกัน
อืม
ตอนออกล็อกเก็ตนี่อันล็อกเก็ตอันเท่าไหร่
สามพัน
สามพัน ไม่มีแล้วตอนนี้สมาชิกสนใจเยอะมาก
ไม่มีล็อกเก็ตหมด
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่เหลือ
ไอยาที่ไอ ยาพม่าที่อยู่หลังล็อกเก็ตอ่ะ
ข้างหลังที่อุดใช่ไหมคะ อ่ะ
อืม
ไอ้นั้นยังอ่อนกว่าผงอันนี้นะ
โอ้โหอาจารย์พูด
เพราะตอนนั้นไม่มีไง
อืมอืม
เพราะตอนนั้นไม่มีผงนั่นไง
แต่แต่นั้นไม่ได้ใส่ผงผีผูกด้วยใช่ไหมอาจารย์ในล็อกเก็ตไม่มีผงผีผูกด้วย
ไม่ใส่ ก็ตอนนั้นมันไม่มีไม่มีมวลสารแบบนี้
อ๋อ
อันนี้
อืม
ใช่
คือมีมวลสารแบบทีเด็ดเลยอันนี้เพิ่งอุดเมื่อตอนวันคีสามายังนี่นะ
ใช่ที่สามายังที่การ
วันที่เสกราหูเนี่ยที่กาญจนบุรีก็นั่งอุดกันเลยวันนั้น
นี่ประหลอดประกาศสิทธิไอ้ล็อกเก็ตมีไหมอาจารย์
ไม่มี
ไม่มีด้วย
อ่า ไม่มี อ่าไม่มีก็เนี่ยอยู่ในนี้
คิดเอา
คิดเอา
หมดเลย
คิดเอา
คิดเอง
อืม
สมาชิกคิดเอง
แต่ตอนนี้ลุ้นราคาค่ะ
อ่า
ลุ้นราคาครับเนี่ยยอดไม่ถึงสองร้อยเนี่ยขาดไปยี่สิบห้าอ้าวร้อยแปดสิบแล้ว
<laughs> ไวใช่
อ่าฮะ
อ่ะกดว้าวมา
ใกล้สองร้อยแล้วด้วย
ถ้าใกล้สองร้อยเนี่ยอาจารย์มีราคาพิเศษนะ
อ่าของล็อกเก็ตค่ะพี่แล้วราคาสามพัน
อะไรหมวย หมวยหมื่นหนึ่งเหรอหมวย อะไรหมวยหมวยจะขายหมื่นหนึ่งเหรอจริงป่ะหมวยพูดจริงอ่ะเนี่ย สมาชิกบอกพี่หมวยอย่าหมื่นหนึ่งอะไรเงี้ยนะ
โอ้กดว้าวใหญ่เลย
ก็เอาอย่างนี้ละกันให้สมาชิกเช่าเนี่ย นะวันไหว้ครูด้วยนะ
ว้าวว้าวเพียบเลยตอนนี้
แล้วแล้วสมาชิกเอ่อนิดนึงอาจารย์ขั้นนิดนึงสมาชิกจะถ้าจะต้องมีบางคนบางท่านแน่ๆที่บอกว่าขอเสกก่อนวันไหว้ครูก่อนได้ไหมแล้วค่อย
เข้าร่วมพิธีไหว้ครูก่อนได้ไหม
เข้าร่วมก่อนได้ไหมอาจารย์จะสามารถเอาเข้าร่วมไหม
ไม่เป็นอะ
ไม่จำเป็น
ไม่เป็นอะ
เพราะบางคนเขาอยากให้เข้าร่วมพิธีแล้วค่อยส่งอะไรเงี้ย อาจารย์พอมีที่ไหมเอางี้ดีกว่าพอมีที่จะ
เขาจะเอาไปใส่ตอนอาจารย์ได้ไหมคือเขาเช่าไปก่อน
อ่านั่นแหละ
แต่งานไหว้ครูจะเอาวัตถุมงคลไปวาง
ไปวางด้วยอาจารย์พอมีที่ไหมอะไรเงี้ย
อ๋อได้มีหลายคนมีวางไปฝากเสก
มีใช่ไหมคะ
อ่า
เยอะแยะไป
อ่า
ได้ได้ได้
วางได้วางได้ แต่เช่าได้เลยไม่ต้องเสกแค่นี้แล้วก็อ้วกแล้ว
อืม
เนี่ยเช่าได้เลย
แต่ต้องบอกก่อนนะวัตถุมงคลอื่นของอาจารย์เนี่ยขลังแค่ไหนแต่ชิ้นเนี่ย
อืม
รูปท่านเองนะ
ถูกต้องและเหมือนมาก
เออรูปท่านราคาเดิมอาจารย์
แต่ต่อแต่ต่อไปก็จะไม่เหมือนแล้วนะกูจะผอมลง
เออ
ๆอ่า
อาจารย์มีคนเสนอราคาเดิม
พิมพ์
ราคาเดิมนี่เท่าไหร่วะสามพันนะ
สามพันค่ะ
หิมนี่ใจถึงมากนะปกติไอหิมนี่ต่อทุ
นะ ใช่
ไม่ไม่
กรอบทุกรอบนะ
ไม่ใช่สมาชิกต้องเข้าใจนะถ้าพี่ฮิมมาเนี่ยยาพม่า
พม่าล้วน
อ่าถูกถูกพิมพ์มาเฉพาะพม่าเท่านั้น
เออ พม่า พม่าต้องเต็มสูบถ้าพม่าไม่เต็มสูบ
รูปหล่อมีคาถาไหมคะอาจารย์น้ำปูนถามค่ะ
ๆไม่มีอ่ะ
ไม่มีอธิษฐานขอเลยใช่ไหมคะ
เนี่ยน้องน้องปูก็ถาม
ก็คือจดไว้ก็ได้จดไว้ สังกุงปะมะยะ
สังกุ่งปะมายะ
สังสอเสือเนี่ย กุง
กุ้ง
ปะ
กุงปะ มะยะ
มะยะ
อืม
สังกุงปะมายะ
ใช่อันนี้เป็นหัวใจในการขอช่วยเทพเทวา
อาจารย์จะเพิ่งไอเนี่ยใช้ล็อกเก็ตอาจารย์ได้เพราะน้องน้ำปูนเนี่ยขอคาถาล็อกเก็ตอาจารย์
ได้ได้ได้
อันนี้ใช้นะล็อกเก็ตกับอาจารย์ก็ได้นะโอเค
ที่เป็นวิชาพม่าสไตล์ของอาจารย์แขกใช้ได้หมด
สังกุงปะ
ใช้ได้หมด
สังกุงปะมะยะ
สังกุงปะมายะ
คาถานี้เกี่ยวเรื่องอะไรคะอาจารย์
เอ่อเวลาเราจะขอช่วยในคัมภีร์มหาปัทมังร้อยแปดประการ เช่นบางในคัมภีร์มหาปัทมังก็จะมีพระพิฆเนศ อ่า พระพิฆเนศในคัมภีร์มหาปัทมังก็มีพระพิฆเนศนะ
อืม
อ่าแต่เขาเรียกพิษณุราชา
อ่าใช่พิษณุ
อ่าแต่พม่าเรียก
สนุราชา
พิษณุ
พิษณุราชาก็คือเป็นพระพิฆเนศนี่แหละ
อ่าอ่า อ่า
อ่าเวลาเราไปขอช่วยพิฆเนศเนี่ยเราก็ว่าคาถาเนี่ยได้สังกุงปามยะแต่ต้องเป็นของพม่านะ
อืม
ต้องเป็นต้องเป็นวิชานั้นๆต้องออกมาจากคัมภีร์ปัทมังสิทธิร้อยแปดประการเท่านั้นนะถึงจะใช้คาถาตัวนี้ได้ อ่าเพราะว่าตัวนี้มันมามันเป็นหัวใจของคาถาอินทิบาทสี่ คืออาจาริยาเสสานามปัญญาธิกาโพธิสัตตาเนี่ยก็คือคาถาทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวเนี้ยตัวเดียว นะก็คือสังกุงปามยะ
อ่า
ราคานี่
นี่ทุก
อย่างนี้ดีกว่า
ทุกทีฮิมไม่เคยให้ราคาแต่วันนี้มีฮิม
มันต่อทุกรอบเอาถูกถูกเอาถูกถูก พอพม่า
อันนี้ให้ราคาเดิมแหละ
พอพม่ารีบให้ราคาเลยสามพันสามพัน
อันนี้ให้ราคาเดิม เออ
ไม่ใช่หรอกให้
เพราะว่ามันรู้มันเพราะไอยาพม่าบนคอมันอ่ะแสนห้าแสน
ใช่
เออ
ห้าทั้งนั้นเลย
ใช่เพราะว่าให้ราคาเดิมเพราะอะไรเพราะที่อุดไปอ่ะเกินสามพันแน่นอน
ใช่ใช่
ใช่
เออเขารู้ราคาไงเพราะฮิมอ่ะเขาเล่นยาพม่าเขารู้หมดอ่ะที่อาจารย์พูดมันเนี่ย
ใช่ค่ะ
ที่อยู่บนคอมันอ่ะแสนห้าทั้งนั้น
ใช่แล้ว
เออ
ซื้อมาแสนห้าทั้งนั้น
สามพัน สามพันก็คุ้ม
โอ้ยยิ่งกว่าคุ้มอีกเจอ
นั่นแหละแสนห้าทั้งนั้น
เจอยาอะไรนะธรรมเจดีย์เก่าก็เท่าไหร่แล้ว
ทำไมเจดีเก่าเนี่ย อืม
ยาตัวนี้ไม่มีใครมีนะ
ทำไมเจดีเนี่ย
เรา ไม่มีใครมีในเมืองไทยเอาในโลกไม่มีใครมีเพราะว่าตอนที่แตกออกมาได้เรามาคนเดียวเลย
โอ้โห โอ้โห
ไม่มีใครมีเลยและยายาตัวนี้ถามว่ายังมีอยู่ไหมมีแต่เราก็เอามาใส่เนี่ยแบ่งมาใส่ในเนี่ยครั้งแรก
อาจารย์ยาเนี่ยไม่เคยใส่วัตถุมงคลของอาจารย์แขกไม่เคยอันเนี้ยเป็นวัตถุมงคลแรกที่อาจารย์ใส่ใช่ไหมยาเนี่ยโอ้โห
ไม่เคยมีใส่ใดๆทั้งสิ้น ใช่ เพราะเราที่จริงเราตั้งใจว่าจะทำตัวนี้ขึ้นมาใหม่ทำยาตัวนี้ขึ้นมาใหม่แล้วบรรจุในเจดีย์
อืม
แต่เรามานั่งคิดมันเป็นยาที่เอาไว้เชิญคุณแห่ง ผู้สำเร็จแล้วทั้งสิบประการของพม่าของพม่าในคัมภีร์ทั้งหมดมาใช้ได้แบบรวดเร็ว
ครับ
แล้วเราก็คิดได้เอ้ยวันหน้าถ้ามึงใส่รูปกูเข้าไปปุ๊บ อาจารย์ช่วยด้วยอ่าคราวนี้ไอ้พวกข้างในเนี่ยเขาจะรู้แล้วมึงขอช่วยอยู่
อืม
อืม
ในคัมภีร์ปัทมังสิทธิร้อยแปดประการก็จะรู้แล้วเอ้ยลูกศิษย์ สยาลำบากต้องมาช่วยอย่างเร่งด่วนอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วปูต้องชมอาจารย์นะจะได้ราคาถูกชมผมไม่มีราคาส่วนลดนะ
วันนี้พี่ก๊อฟหล่อบอกเลยนะว่าสภาพไหนเนี่ย วันนี้ตรงไหนวะ
สภาพเนี่ยนะ
สภาพไหนวะหล่อนะฮะ
ก็
อ่ามาราคา
ราคาให้เช่าที่สองร้อยองค์
อุ้ยตกใจ
โอ้ตกใจนึกว่าสองร้อยบาท
หัวเยิ้มอยู่
ตกใจเลย
ให้เช่าที่สอง
ตกใจเลยอ่ะ
สองร้อยองค์ให้เช่าที่สองร้อยองค์ก็คือ
ตกใจนึกว่าสองร้อยบาท
เอาเงี้ยรวมกันทั้งหมดห้าร้อยองค์แล้วกัน
อ่า
อ่า
อ่าให้เช่าทั้งหมดรวมกันยันถึงวันไหว้ครูอยู่ที่ห้าร้อยองค์
อ่า
อ่าองค์ละสองพันบาทพอ
โอ้โหถูกด้วย
อ่ะโอ้ยถูกกว่าล็อกเก็
อ่า
โลล็อกเก็ตอีก
ตอ่ะ โอ้ย
ใช่สองพันบาทพอแล้วพวกมึงก็จะได้ไม่ต้องมานั่งบ่น
แต่ต้องบอกก่อนนะถ้าราคาสองพันเนี่ยไม่ถึงแน่ๆไหว้ครูห้าร้อย
กูก็ไม่เหลือ
ไม่ถึงแน่
ขนาดถ้ากูยังคิดตอนที่กูโชว์ไปครั้งแรกนะอาจารย์ขอสักห้าพันแล้วกัน
อืม
อืม
คนขอราคาห้าพันมาใน inbox เฟซกูเนี่ยมีไม่ได้ต่ำกว่าร้อยคนนะ แต่กูบอกไม่เป็นไรหรอกมึงค่อยค่อยรอแล้วกันเดี๋ยววันไหว้ครูใกล้ๆจะเอาไม้เช่า อ่าเนี่ยก็เอาตามนั้นราคาที่องค์ละ สองพัน บาท
ครับ
อ่า ที่จริงอ่ะ จะทำกล่องใส่ด้วยนะไปไปมาไม่เอาดีกว่าถ้ากูไทยใส่กล่องพวกมึงก็เอาไปเก็บ
ใช่
เพราะไม่เอากล่องดีกว่าอืมไม่เอา
ใช่
จะได้คนเอาไปห้อย
กล่องดีกว่า มึงจะได้ไปใช้กันได้เลยใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
แต่จริงเนี่ยกูว่ากูจะไปเรียกมันตั้งหน้ารถนะเฝ้ารถ
ฮะ ร้อนแน่อาจารย์ผอมก็ตรงนั้นแหละ
เออนั่นแหละจะได้ผอมๆนะหมวย มึงมึงอย่าเพิ่งขายหมวยมึงฟังกูก่อน อืมใช่ไหมการกีฬาเลย
เอาหมวยมาแล้วหมวยมาแล้วหนึ่งค่ะ
ก็ เอาตามนั้น
ครับ
ก็คือเราให้เช่าที่องค์ละ สองพัน บาท
ครับ
อ่าพุทธคุณก็อย่างที่บอกไปแล้วเอาไปใช้ได้ทุกทุกประการที่อยากได้
ครับ
อ่าไปขอกระเทศเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอา ใครส่วนใครที่มีหนังสือ อ่าสวดมนต์อยู่แล้วเนี่ยยิ่งดีเลย
ค่ะ
ก็คือเอารูปหล่อที่ไปแล้วก็ไปใช้กับหนังสือสวดมนต์เนี่ยมันก็จะทำให้เห็นผลรุนรุนแรงรวดเร็วปื๊ดป๊าดเนี่ย